มาแล้วครับขบวนรถเร็ว ที่ 172 นะครับ ขบวนนี้ไม่ปรากฏในตารางเดินรถนะครับ ตอนนี้กำลังลอดสะพานเกือกม้า ชุมชนบ้านดงยางนะครับ ตอนนี้ทำขบวนโดย QSY นะครับ number อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ลอดสะพาน ยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีมาแล้วนะครับ ขบวนนี้ยาวเลยทีเดียว QSY 5204 นะครับ ชะลอขบวนเลยนะครับ รอสัญญาณนะครับ นะครับ รอสัญญาณเพื่อจะเข้าประแจนะครับ ที่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ตอนนี้ขบวนหยุดนะฮะรอสัญญาณจากทางชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะออกจากประแจนะครับ เพื่อเข้าสู่ ทางหลักนะครับ มุ่งหน้า กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ต้นทางสุไหงโกลกนะครับปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ